สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้อยากจะมาแชร์เรื่องอะไรเอ่ยนะครับ ก็คือเมื่อเช้าครับไปส่งพิมพ์ใจที่โรงเรียนนะครับ แล้วก็คุณครูนนนี่นะครับ คุณครูของพิมพ์ใจก็ชมมานะครับว่าคลิปเมื่อวานที่ผมแชร์นะครับ คุณนี่บอกเออดีแล้วก็ชอบนะครับ ก็เลยชมมานะครับ ผมก็รู้สึกว่าโอ้เราสามารถที่จะแบ่งปันนะครับ สิ่งดีๆให้กับคนอื่นได้นะครับ แต่วันนี้สิ่งที่อยากจะมาพูดก็คือเรื่องของการยินดีกับการได้รับคำชมนะครับ หลายๆคนบางครั้งเนี่ยได้ยินคำชมแล้วบางครั้งจะรู้สึกว่าเอ้ยฉันอาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอก แต่ฉันก็แค่ทำไปอย่างนั้นแหละ หรือบางทีก็อาจจะบอกว่าเออก็อยากทำมันก็เลยโอเค แต่จริงๆแล้วคือการที่คนอื่นชมนะครับ หน้าที่ของเราก็คือการยอมรับนะครับ สิ่งที่คนอื่นเขามอบให้นะครับ เพราะว่าคนอื่นเขาเห็นเห็นบางสิ่งบางอย่าง แล้วรู้สึกว่ามันมันดีกับเขาหรือประทับใจหรือได้อะไรบางสิ่งบางอย่าง เขาก็เลยชื่นชมนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือแค่ยอมรับคำชื่นชม แล้วก็ขอบคุณนะครับ กับกับการการชื่นชมตรงนั้นน่ะเท่านั้นเองนะครับ คุณก็จะได้พลังนะครับ กลับมาหาตัวเราเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการยอมรับคำชมก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับ ที่จะให้พลังกับเรานะบางคนอาจจะหลีกหนีไม่ค่อยยอมไม่ไม่ค่อยเวลามีคนอื่นชมก็แบบโอ้ไม่หรอกครับ ไม่เก่งหรอกอะไรเงี้ยอ๋อพูดไม่ค่อยดีหรอกครับ ก็ก็กำลังนี่อยู่ แต่จริงๆแล้วคือสิ่งที่เราทำก็คือขอบคุณครับ จะทำให้ดีขึ้นนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ไม่ต้องไปแบบปฏิเสธหรืออะไรต่างๆ แค่นั้นเองครับ คุณก็สามารถที่จะได้พลังนะครับฉะนั้นวันนี้คุณตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็แล้วก็แบ่งปันให้กับคนอื่นนะครับ แล้วคุณก็จะได้รับคำชมกับกับกับตอบกลับมานะครับ เท่านั้นเองนะครับ ก็อยากเป็นกำลังใจให้นะครับทำอะไรที่เราคิดว่าดีก็ทำต่อไปนะครับ แล้วเดี๋ยววันหนึ่งก็จะมีคนเขาเห็นเองว่าสิ่งที่เราทำมันดียังไงนะครับ แค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมนะครับ ติดตามชมนะครับ คลิปต่างๆของผมได้นะครับ ทาง YouTube นะครับ Channel นี้นะครับ มีอะไรก็พูดคุยกันได้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ